กราบเรียนท่านประธานที่วุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายอิสระบุญสองชั้น สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข 197กับผมขอกราบเรียนปรึกษาหารือต่อท่านประธาน ผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะที่เป็นประธาน ของบอร์ดคณะกรรมการ ของคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและ สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือที่เรียก ตัวย่อว่าสกสคนะครับ ซึ่งในองค์กรสกสคนี้ ได้จัดสวัสดิการ เป็นฌาปนกิจสงเคราะห์ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่2กรณี 1. ฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนครูหรือที่เรียกสั้นๆว่าหรือตัวย่อนะครับชพค ซึ่ง เสียค่าถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตเนี่ยศพละ1 บาท ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ 900,000 คนก็ได้ประมาณ 900,000 บาทยังไม่หัก 4% ออกนะครับ สวัสดิการที่2ก็คือฌาปนกิจสงเคราะห์ ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาในกรณีคู่สมรส ถึงแก่กรรมหรือที่เรียกตัวย่อว่าชพส.อันนี้ก็ศพละ1 บาทสมาชิกประมาณ 400,000 คนครับตัวเลขกลมๆนะครับอันนี้ก็ได้ประมาณ 400,000 บาทยังไม่หัก 4% เหมือนกัน กรณีที่เป็นปัญหาก็คือการยื่นเอกสาร ขอรับเงินสงเคราะห์ทั้งสองกรณี เนื่องจากสกสคเนี่ยได้เรียกเอกสารเพิ่ม ที่ซ้ำซ้อน หรือเพิ่มภาระให้แก่ทายาท ได้แก่ 1. หนังสือรับรองการฌาปนกิจศพ ตามแบบของสกสคเท่านั้น ทั้งๆที่ญาติ มีหนังสือรับรอง การฌาปนกิจศพ จากวัดที่ฌาปนกิจศพแล้วก็ตาม และเอกสารที่เรียกอันที่สองก็คือหนังสือให้ถ้อยคำของผู้นำท้องที่ และประชาชนในท้องที่อีกหนึ่งคน ซึ่งไม่จำเป็นเพราะว่ารายละเอียด ดังกล่าวนี้อยู่ใน ใบมรณบัตรแล้วนะครับ มันมีกรณีตัวอย่างอย่างนี้นะครับมีสมาชิกชบคหรือชบส ที่เสียชีวิตเนี่ยในจังหวัดภาคกลาง แล้วก็ฌาปนกิจ ที่จังหวัดภาคกลาง แต่สมาชิกนั้นมีต้นสังกัดอยู่ที่ จังหวัดในภาคอีสานผมไม่ขอระบุจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นการยื่นเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ดังกล่าวนั้นนะครับ ทางภาคอีสานยื่นจากต้นสังกัดเขาบอกว่าจะต้องไปเอาหนังสือรับรอง โดยให้เจ้าอาวาสที่ภาคกลาง เซ็นรับรอง ซึ่งจะเห็นว่าจะย้อนกลับไปย้อนกลับมาทั้งที่หน่วยงานอื่น ที่เป็นฌาปนกิจสงเคราะห์เหมือนกัน ไม่ได้เรียกเอกสารสองชิ้นนี้เลย แต่สกสคซึ่งเป็น หน่วยงานที่ให้สวัสดิการแก่ ครูและบุคลากรทางการศึกษากลับมาเรียกตัวนี้เพิ่มโดยไม่จำเป็น จึงขอปรึกษาหารือต่อท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ทบทวนหรือยกเลิกเอกสารทั้งสองรายการดังกล่าวต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ